มีชาวต่างชาติเขาออกมาพูดถึง 3 พฤติกรรมของคนไทยที่เขารู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็ทำให้เขาประหลาดใจมาก ซึ่งแต่ละอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่คนไทยเฉยๆรู้สึกคุ้นชินแล้ว แต่ว่าชาวต่างชาติเขายังมองว่านี่คือเรื่องที่แปลกอยู่ แปลกสำหรับคนในประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะกับประเทศของเขาเอง เขาบอกว่าฉันชื่อเลียมเป็นคนไอริช ก็อยู่กรุงเทพมาประมาณ 3 ปี ทำงานสายไอทีแบบรีโมท ที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆบางกะปินะ แต่พอตอนแรกที่มาเลยนะก็คิดว่าพอจะเข้าใจคนไทยจากหนังหรือเพื่อนคนไทยที่เจอกันที่อังกฤษบ้าง แต่พอได้มาอยู่จริงๆแล้วก็เจอพฤติกรรมบางอย่างที่ทั้งน่ารัก แปลกใจแล้วบางทีก็ทำให้สับสนอยู่ไม่น้อย ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังแบบเรียบๆ ไม่อวยไม่ดราม่า นี่ก็คือ 3 พฤติกรรมที่รู้สึกว่ามันแปลกมากเลยจากประสบการณ์ส่วนตัว อย่างแรกเลยก็คือคนไทยไม่ค่อยพูดตรงๆ ตอนที่เริ่มทำงานร่วมกับคนไทยน่ะ ผมมักจะถามตรงๆเสมอเช่น คิดว่าวิธีนี้น่ะมันใช้ได้ไหม หรือว่าเห็นด้วยไหม คำตอบที่ได้เนี่ยมักจะเป็นก็โอเค หรือว่าได้ลองดูก่อน แต่หลังจากนั้นบางอย่างมันก็ไม่เกิดขึ้น หรือไม่ก็มีปัญหาโดยที่ผมไม่เคยรู้เลย ต่อมาถึงได้รู้จากเพื่อนอีกคนว่าคนไทยน่ะเขาจะไม่บอกว่าไม่แบบตรงๆนะ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่สนิทกัน มันไม่ได้แปลว่าเขาหลอกลวง เขาแค่ไม่อยากให้เรารู้สึกแย่ หรือว่ากลัวที่จะทำให้เราน่ะเสียหน้า มันเป็นความสุภาพแบบหนึ่งที่ผมเองน่ะต้องปรับตัว อย่างที่สองเลยก็คือรอยยิ้มคือเครื่องมือสารพัด ไม่ใช่เพราะว่าจะมีความสุขอยู่เสมอหรอกนะสำหรับคนไทย ผมสังเกตว่าคนไทยยิ้มกับหลายสถานการณ์มาก อย่างเช่นตอนเขินก็ยิ้ม ตอนโกรธแบบเก็บอารมณ์ก็ยิ้ม หรือแม้แต่ตอนที่ลำบากใจก็ยังยิ้ม ตอนแรกผมก็ตีความว่ารอยยิ้มน่ะมันแปลว่าโอเค หรือไม่ก็เขาชอบเรานะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะแปลว่าไม่อยากจะพูดตรงๆ หรือไม่อยากจะให้สถานการณ์ดูเครียดเกินไป รอยยิ้มของคนไทยก็เลยดูมีความหมายหลากหลายมากกว่าที่ผมเคยคิด และนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ปลอมหรือเฟกหรอก แต่ว่ามันคือวิธีอยู่ร่วมกันของคนที่นี่ที่เขาอยู่กันแบบนุ่มนวล เอ๊ะมันดีไหมล่ะเนี่ย เรื่องแปลกพฤติกรรมแปลกอย่างที่ 3 ของคนไทยก็คือความใจดีที่มาในรูปแบบเงียบๆ วันหนึ่งผมก็ลืมโทรศัพท์ไว้บนแท็กซี่ ตอนแรกก็ทำใจไว้แล้วว่าคงไม่ได้คืน เพราะว่าถ้าเป็นแถวบ้านเกิดผมนะไม่ได้คืนแน่ๆ แต่ 2 วันถัดมา คนขับก็โทรกลับมา เขาใช้เบอร์จากนามบัตรที่ผมใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วก็มาส่งให้ถึงที่เลย เขาไม่ขออะไรเลยนะ ไม่รับเงินด้วยซ้ำ เขาก็แค่ยิ้มและบอกว่าโชคดี ในมุมมองของผมบางครั้งคนไทยดูเงียบๆไม่ค่อยอยากจะเข้าไปช่วยใครแบบเปิดเผย แต่ถ้าคุณเจอคนไทยที่เลือกจะช่วยเขาจะช่วยจริงๆแบบเงียบๆเขาจะไม่แสดงตัว มันไม่ใช่ความใจดีที่ทำเพื่อโชว์นะแต่มันคือความจริงใจที่เป็นเงียบๆที่ผมเคารพมาก ผมก็อยากจะบอกว่าผมก็ยังไม่เข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับคนไทยหรอกแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ นิสัยบางอย่างที่ชาวต่างชาติคิดว่าแปลกอาจจะเป็นเรื่องปกติในวัฒนธรรมอื่น คนไทยอาจจะไม่พูดมากไม่แสดงออกชัดเจนแต่พวกเขาน่ะใส่ใจผ่านการกระทำเล็กๆและเมื่อเราเข้าใจตรงจุดนั้นเราก็จะรู้ว่าความใจดีแบบคนไทยนะมีอยู่จริงแม้จะไม่ได้บอกตรงๆว่าฉันใจดีนะ ทีนี้ก็มีอีกคนหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่นครับเป็นผู้หญิงเขาอยู่ไทยมา4 ปีแล้ว เขาบอกว่าตอนแรกฉันคิดว่าคนไทยคงจะพูดตรงๆเหมือนคนญี่ปุ่นที่ตรงประเด็นชัดเจน แต่พอทำงานกับคนไทยจริงๆนะฉันพบว่าพวกเขามีวิธีสื่อสารที่นุ่มละมุน ถ้าฉันถามอะไรที่อาจจะเป็นปัญหานะคนไทยจะไม่ปฏิเสธเราตรงๆแต่จะพูดแบบให้รู้สึกดีอย่างเช่นลองดูนะหรืออาจจะได้ ในช่วงแรกๆก็ลำบากมากที่ต้องมาตีความหมายของคำเหล่านี้ ก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าคำพูดพวกนี้จริงๆแล้วนะหมายถึงอะไร อีกอย่างก็คือคนไทยยิ้มง่ายยิ้มกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนแปลกหน้าก็เลยทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นอยู่เสมอ และบางครั้งก็สับสนเหมือนกันว่ารอยยิ้มนั้นคืออะไร แต่โดยรวมแล้วฉันคิดว่าคนไทยใจดีและมีความอดทนสูงมากกับคนต่างชาติอย่างฉันซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันขอบคุณมากๆคนต่อมาเป็นชาวฝรั่งเศสเขาอยู่ไทยมา2 ปีแล้ว เมื่อฉันมาเที่ยวแล้วมาอยู่ที่นี่ฉันรู้สึกว่าคนไทยค่อนข้างเป็นมิตรแล้วก็มีความช่วยเหลือที่ดี แม้ว่าจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกับฉันก็ตาม ฉันมีความประทับใจที่คนไทยนะไม่ค่อยแสดงความโกรธหรือไม่พอใจออกมาตรงๆนะพวกเขามักจะใช้การยิ้มและคำพูดนุ่มนวลแทน แต่ก็ทำให้ฉันเข้าใจได้ว่าพวกเขากำลังโกรธหรือว่าไม่พอใจอะไรอยู่แต่มันก็เป็นความโกรธแบบที่ฉันรู้สึกใจเย็นฉันชอบอะไรแบบนี้มาทำให้พวกเราคุยกันด้วยเหตุผลได้ง่ายขึ้นไม่ต้องใส่อารมณ์กัน ซึ่งนี่คือเรื่องที่ต่างจากฝรั่งเศสที่เราเปิดเผยความรู้สึกกันมากกว่า บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าคนไทยน่ะชอบเก็บความรู้สึกไว้ในใจหรือเปล่านะแต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเมื่อมีโอกาสอย่างเช่นเวลาฉันหลงทางหรือถามทางคนไทยมักจะยอมเสียเวลามาช่วยอย่างเต็มใจแม้ว่าเราจะพูดกันไม่ค่อยเข้าใจ ฉันรู้ว่าคนไทยน่ะมองเป็นเรื่องเล็กนะการถามทางแล้วมีคนมาบอกแต่ฉันขอบอกตรงนี้เลยในยุโรปการถามทางมันยากมากที่จะมีคนบอกทางเราอย่างจริงใจ คนไทยไม่เคยเจอใช่ไหมลองไปยุโรปแล้วถามทางคนแถวนั้นสิ ถ้าเจอคนดีคุณก็โชคดีมากนี่แหละคือสิ่งที่ฉันทำให้รู้สึกว่าคนไทยน่ะใจดีจริงๆแม้จะไม่แสดงออกแบบชัดเจนเหมือนต่างชาติแต่น้ำใจของเขาน่ะมีอยู่และทำให้ฉันอยากอยู่ที่นี่ต่อไป คนต่อมาเป็นชาวอินเดียครับ เขาบอกว่าในฐานะที่เป็นคนต่างชาติที่มาอยู่ไทยนาน ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับคนไทยที่ได้เห็นนะ คนไทยมักจะยิ้มและแสดงความสุภาพมาก ซึ่งนี่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เหมือนอยู่อินเดีย แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจอีกก็คือคนไทยไม่ค่อยพูดตรงๆ เวลาที่ผมถามอะไรที่เป็นปัญหาเขาจะตอบว่าลองดูนะหรือพอไหว เวลาผมเรียนรู้คำเหล่านี้ผมเพิ่งจะรู้ว่าความหมายจริงๆแล้วมันแปลว่าเขาอาจจะไม่เห็นด้วย แต่ไม่อยากทำให้เราเสียหน้า หลายคนแล้วนะที่ประมาณว่าคนไทยไม่ชอบให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหน้า ทีนี้เขาบอกต่อว่าอีกอย่างก็คือความอดทนและความสงบของคนไทย แม้ว่าบางครั้งจะเจอสถานการณ์ยากลำบาก แต่คนไทยก็พยายามที่จะไม่แสดงอารมณ์ออกมามาก ซึ่งผมชื่นชมในเรื่องนี้นะ เพราะว่าในอินเดียน่ะคนจะพูดและแสดงออกแรงกว่านี้เยอะ แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าคนไทยใจดีและมีน้ำใจ เขาไม่ได้ยิ้มให้แค่ผิวเผิน เขาแสดงออกด้วยความเคารพต่อเราเสมอแล้วก็จริงใจด้วย นี่ทำให้ผมรู้สึกดี และทีนี้ก็เป็นคนสุดท้ายมาจากออสเตรเลีย เขาบอกว่าชื่อแจ็คมาจากออสเตรเลียมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปี 2019 ก็ประมาณ 6 ปีแล้ว ตอนแรกผมคิดว่าคนไทยเป็นคนเปิดเผย และพูดจาเหมือนคนออสเตรเลีย เพราะว่าเคยมีคนบอก แต่พอมาอยู่จริงๆนะไม่ใช่เลย คนไทยไม่ค่อยพูดคำว่าไม่ตรงๆ พวกเขามีความซับซ้อนในการเลือกใช้คำสูงมาก เพื่อไม่ให้ใครเสียหน้า ดีนะ ผมชอบ ผมคิดว่านี่คือเรื่องดี เพราะว่าช่วยลดความขัดแย้งในการทำงานด้วยกัน ในการคุยกัน และทำให้บรรยากาศรอบตัวน่ะมันดี อีกอย่างก็เป็นเรื่องของความใจดีของคนไทย ผมมั่นใจว่าคนไทยนี่น่าจะมีคนดีเยอะนะ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผมลืมกระเป๋าไว้ในร้านกาแฟ พนักงานร้านช่วยผมตามหาแล้วก็โทรศัพท์แจ้งผมทันทีเลย เขาไม่รับเงินผมด้วย คุณเชื่อไหมที่ประเทศของผมน่ะ เวลาของแต่ละคนมันสำคัญมาก ไม่มีเวลาที่จะมาช่วยใครอะไรขนาดนั้น ถ้าหากว่ามันไม่ใช่หน้าที่ เรื่องอีกเรื่องก็คือรอยยิ้มของคนไทย บางคนบอกว่ามันปลอม สำหรับผมมันคือสัญลักษณ์ของความอดทน ในที่อื่นๆรอยยิ้มหมายความว่าฉันมีความสุข แต่ที่นี่บอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี และยังมีความหมายมากมายนอกจากนี้อีกด้วยในประเทศไทย ผมได้เรียนรู้อีกเยอะจากคนไทยเลยและเชื่อว่าใครที่มาอยู่ที่นี่นานๆก็จะรู้สึกเหมือนผมนี่แหละ คนไทยใจดีจริงๆ ผมบอกเลยเขาแสดงออกในแบบของเขา นี่ก็เป็นรวมความเห็นของต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องนิสัยแปลกๆของคนไทย 3 อย่าง แล้วดูเหมือนว่าโอ้โหจะค่อนข้างตรงกันเยอะเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องรอยยิ้ม การปฏิเสธแบบนุ่มนวลกับความใจดี